มองเห็นคุณค่าของความพอใจในสิ่งที่มี ในยุคที่สังคมเต็มไปด้วยการแข่งกันความต้องการและความทะเยอทะยานในการครอบครองสิ่งต่างๆ เพิ่มมากขึ้น เรื่อยๆ การมีสิ่งใหม่ๆ ที่ดีกว่าใหญ่กว่าหรือแพงกว่ากลายเป็นสิ่งที่หลายคนมองว่าเป็นเครื่องวัดความสำเร็จ แต่ในความจริงแล้วความสุขและความสงบสุขไม่ได้มาจากการครอบครองสิ่งที่มากขึ้น แต่คือการมองเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ความพอใจในสิ่งที่มี ความสุขที่แท้จริง 1. ความหมายของความพอใจ ความพอใจในสิ่งที่มีคือการรู้สึกขอบคุณ และพึงพอใจกับสิ่งที่เราเป็นและสิ่งที่เรามีไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินความสัมพันธ์ หรือสุขภาพการพอใจในสิ่งที่มีไม่ใช่การหยุดพัฒนาแต่คือการไม่ปล่อยให้ความอยากครอบงำจิตใจ 2. การเปรียบเทียบ ดาบสองคม สื่อสังคมออนไลน์ทำให้การเปรียบเทียบชีวิตของเราเองกับคนอื่นเป็นเรื่องง่าย แต่เราต้องเข้าใจว่าทุกคนมีชีวิตที่แตกต่างกัน การมุ่งเน้นในการเปรียบเทียบเพียงแต่จะทำให้เราหลงลืมสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว และนั่นเป็นกับดักที่ทำให้เราไม่สามารถมีความสุข 3. การสร้างคุณค่าในปัจจุบัน แทนที่จะคาดหวังกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงลองตั้งคำถามกับตัวเองว่า เรามีอะไรบ้างที่เราสามารถชื่นชม และขอบคุณในชีวิตตอนนี้ บางครั้งแค่การหยุดและสังเกตเห็นความสวยงามของสิ่งที่มีอยู่รอบตัวก็เพียงพอที่จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น 4. การฝึกจิตใจให้อยู่กับปัจจุบัน การฝึกสติช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบัน การตระหนักถึงความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวันเช่นการได้ดื่มกาแฟรสชาติดีการได้สนทนากับคนที่เรารัก หรือการใช้เวลากับตัวเองทำให้เราสามารถพบความสุขได้ โดยไม่ต้องคาดหวังสิ่งที่ยิ่งใหญ่ สรุป มองเห็นคุณค่าและความพอใจในสิ่งที่มี การมีความพอใจในสิ่งที่มีเป็นการเลือกที่จะเห็นคุณค่าในชีวิตไม่ว่าเราจะมีสิ่งใดอยู่ในมือในตอนนี้การมองเห็นและชื่นชมสิ่งเหล่านี้จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น และไม่ปล่อยให้ความทะเยอทะยานและการเปรียบเทียบทำให้เราหลงทางในชีวิต ความสุขไม่จำเป็นต้องมีมากมาย แต่ต้องเริ่มจากการรู้จักพอใจกับสิ่งที่มี